บั๋นแบ่วฮะ
จานเดียว
มีหมูหยองมีหอมนะครับ ก็มีน้ำจิ้มมา
อันนี้คือราดน้ำจิ้มใส่
ข้าว
สามสิบจ้ะ
ครับนี่ก็ บั๋นแบ่วนะฮะ จะเป็นแป้งเป็นวงๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าที่เวียดนามเนี่ยเขาจะแยกวงมาทีละวงอันนี้เข้ามาปนกันนะฮะ
คือน้ำจิ้มใส่เลยนะคะพี่ราดใส่
ครับอ่า
เพราะว่าที่นี่ไม่มีน้ำมันไง
เออ นี่ครับก็ราดน้ำจิ้มนะฮะจะเป็นเครื่องปรุง ถ้าที่เวียดนามเนี่ยนอกจาก หอมนะครับก็จะมีโรยหลายอย่างนะครับนอกจากหมูหยอง เนี่ย แต่ถ้าหมูหยองของทางเวียดก็จะเค็มๆกว่าบ้านเราอืม อืมความข้าวเกรียบอ่อนใหม่ อืม ก็จะกรอบๆหอมๆนะครับ รสชาติ รสชาติจะต่างจากเวียดนิดนึงเพราะว่าหมูหยองไทยจะหวานกว่า อืม อ๋อที่เขาบอกว่าต้องราดน้ำเลยเพราะว่า มันจะติดพื้นนะครับต้อง มีน้ำมารอ อืม บั๋นแบ่ว อืม
อาจารย์นะคะ เชิญเลยนะคะอาจารย์
นี่ครับ เวลากินก็คงไม่ต้องดูหน้าดูตาเนาะไม่งั้นเป็นวิดีโอเซลฟี่ไป ให้ดูของที่กินกำลังกินดีกว่า อืม อันนี้เท่าไหร่ครับ นี่ก็สามสิบบาทครับ อืม ไม่เร็วแล้วครับ มาที่หนองคายก็น่าจะแวะมาที่ตลาดโพธิ์ชัยนะครับอยู่ติดบขสนะ ของอาหารเวียดนามเยอะมากครับ ผมว่าสุดยอดแล้วในภาคอีสานเนี่ย
มีหลายอย่างอยู่แต่หมดแล้ว
อืม อืม
นมเหนียวก็มีไส้หน่อไม้
อืม
บั๋นแบ่วก็เกือบหมดแล้ว
อืม Chị biết biết nói tiếng Việt không?
Biết ạ.
Ừ. Tôi đi du lịch ở Việt Nam nhiều.
Đi phát nói nói giỏi thì.
<laughs> ผมถามเขาว่าพูดเวียดได้ไหมเขาบอกได้นะครับผมผมบอกว่าไป เที่ยวที่เวียดนามบ่อยนะ ให้หกพลังทำนะ อันนี้บั๋นกวดนะฮะ ข้าวเกรียบอ่อน อืม หมดไปจานแล้วครับเดี๋ยวไปหาอะไรทานต่อ ฮะ มาพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W E L T H A I เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับสวัสดีครับ